สวัสดีครับผมเซลเอกเบรกแตกจากร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้มีรถเข้ามาใหม่ด้วยกัน 1 คันเท่ๆดุๆอย่างนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้คือ Yamaha Bolt-R นะครับผม 950 ปี 2018 นะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบครับผมรายละเอียดราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สามารถกดเข้าไปอ่านชมเพิ่มเติมได้เลยครับผม วันนี้ก็จะพามาดูสภาพรถรอบคันนะฮะพร้อมกับสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์ครับผม เริ่มจากยางด้านหน้าก่อนเลยครับ ได้เป็นยางฟันเลื่อยมานะครับผมใช้ได้นะครับ สภาพรถโดยรวมค่อนข้างสวยนะครับผม เครื่องยนต์ดีปกติเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ นี่ครับผมสีเครื่องก็จะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับนะครับผมแต่สามารถเก็บได้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ยางด้านหลังก็เป็นยางฟันเลื่อยเช่นเดียวกันนะครับผม นี่นะฮะ ตัวเบาะไม่มีขาดนะครับผมตัวนี้นี่นะครับพาดูเลย ตัวถังไม่มีบุบนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับผมคันนี้ ได้เป็นแฮนด์แต่งกับท่อแต่งมานะครับ แวะมาดูเลขไมล์กันบ้างดีกว่าครับผม คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียง 36,000 กว่าโลเองครับผมนิดๆนะฮะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งขวากันบ้างดีกว่าครับผม นี่ครับ เครื่องยนต์ฝั่งขวานะครับผม ก็จะมีสีลอกบ้างเช่นเดียวกันนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์กันนะครับผม ชึงเดียวติดนะฮะนี่ ได้เป็นกลองอย่างนี้มานะครับ โคตรเท่นะครับผม ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผมเราตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับพร้อมใช้งานเลยคันนี้ สูงต่ำติดหมดครับ แต่ดังครับ ไฟเลี้ยวติดทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมอันนี้ด้านหน้า ด้านหลังติดนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังดูนะครับ ลั่นจัดนะฮะเครื่องยนต์ดีปกติครับผม ไม่มีปัญหาใดๆนะฮะ โดยรวมก็โคตรสวยเลยครับผมคันนี้ Off run ก็ใช้ได้ปกตินะครับผม ได้ไปไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม ใครสนใจเจ้าตัวโบ950 คันนี้ติดต่อมาให้ไวเลยครับผมที่เบอร์โทร 0951647608 ครับผม ID Line เอกปะเกตนะครับ หน้าร้านตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีศรีสมานซอย 5 ครับผม search ใน Google Map ได้เลยครับผม RyuBikeBig นะฮะนำพาท่านมาถึงหน้าร้านเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมทางร้านเรามีบริการวิดีโอคอลดูรถคันจริงก่อนให้ครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านท่านอย่างแน่นอนครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้เซลเอกเบรกแตกร้าน RyuBikeBig กับเจ้า Yamaha Bolt-R 950 คันนี้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ